สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบ่าวหนึ่งนะครับ วันนี้จะพามาชิม ราดหน้าหมูกรอบครับกำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่นะครับ ก็จะมีเตรียมเครื่องวัตถุดิบนะครับ มีเส้นใยนะครับ มีหมูกรอบ มีราดหน้านะครับ เอามีคะน้านะครับคะน้า <laughs> ครับผม ครับเราก็หั่นหมูกรอบนะครับ ฟังเสียงหมูกรอบนะครับ
อย่างน้อยเราก็ได้ดิ้นรน ใช่
ต่อไปหั่นคะน้านะครับ
ครับผม ไปน้ำส้มของเชฟกิ๊กนะครับ อ้าวมา ของปีเหรอ ปีของปีของเรา70ขอโทษขอโทษ ไปโปรโมชั่น เขาคิดถูกเลย
ใส่ผักเยอะๆครับผมเน้นผักนะครับ
เยี่ยมเลย
นี่นะครับ เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลงมือเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ ผัดเส้นก่อนนะครับ
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำครับ ซอสฝาเขียวนิดหน่อยครับ
แค่นี้ค่ะพอแล้ว
เรียบร้อยครับผัดเสร็จ
เส้น
น้ำมันลงไปครับ เราจะทำ เดี๋ยวจะผัด คะน้าก่อนนะครับ เป็นสูตร
ใส่น้ำ ใส่นัว
ผงนัวครับใส่ลงไป
น้ำตาลนิดนึง
น้ำตาลเล็กน้อยครับ เต้าเจี้ยวนะครับ
ตามใจชอบเลยค่ะชอบมากใส่มาก ใส่มากค่ะเค็มนะคะ
ใส่พอดีนะครับเดี๋ยวใส่มากไปจะเค็มนะครับเต้าเจี้ยวครับ
เค็มเจียวค่ะ
เค็มเจียวนิดหน่อยนะครับ
ตอนเดือดใส่หมูกรอบนะคะ
เดี๋ยวเราจะใส่หมูกรอบนะครับ ต่อไปจะเป็นแป้งสูตรทางร้านนะครับ เดี๋ยวจะเอาแป้งให้ดูก่อนนะครับ
อันนี้จะเป็นแป้งสูตรที่ร้านนะคะ
แป้งสูตรที่ร้านจะปรุงไว้แล้วนะครับปรุงรสไว้เรียบร้อยนะครับ
พอเดือดใส่แป้งได้เลยค่ะ เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เป็นไงครับ น่าทานไหมครับ
เสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยนะครับเดี๋ยว ราดลงไปบนเส้นเลยครับ
ไข่มันด้วย
ใส่พริกไทยลงไปครับผม เป็นไงกันบ้างครับ ใส่พริกไทยด้วยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับผม หน้าตาน่าทานไหมครับ ราดหน้าหมูกรอบครับสูตรตามสั่งรสสีชมพูครับ แป้งเราจะ ทำไว้เลยนะครับเป็นสูตรของทางร้านครับแป้ง วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอขอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดปุ่ม กระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ท่านจะสามารถดูได้ก่อนใครนะครับ คลิปต่อไปนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้บ่าวหนึ่งขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ ราดหน้าหมูกรอบครับ